ค่านอนโรงพยาบาลครั้งหนึ่งน่าจะสี่ร้อยห้าสิบครับเดี๋ยวรอบนี้หนูจ่ายให้พี่ขอบก็ได้ มาดีครับมาดีครับ มาดีครับ พี่จาขอบชื่อช่องอะไรล่ะครับนี่นี่นี่เดี๋ยวหนูเอา เอาให้นะครับ แป๊บนึงหนูหาก่อนหนู search ช่องนี้ครับค่ายฟ้าค่ายฟ้าครับ เปิดสองช่องเลย ขอถามเป็นโอซีหน่อยกาชาลูกละสิบห้าครับลูกละสิบห้านะครับ เลียช่วยให้กาชาจะขอบรันสุดยอดเนี่ยไหนๆกาชาพี่ขอบก็รันแล้วพี่คนไหนที่อยากสนับสนุนหนูก็สามารถสนับสนุนหนูได้นะครับเชิญครับงำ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  <laughs> หนูจะได้มีเงินเอาไปทำคอนเทนต์นะคะพี่ครับพี่ครับ ผมให้เลียสามสิบลูกแต่งตัวเปลี่ยนผมเป็นจาจ้าทำงานดำกับจาขอบ
ไอ้งูพิษทำคนไม่มีทางสู้ไอ้งูพิษทำยา พอแล้วพอแล้วพอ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 
พี่ขอมานี่แบบนึงเร็วเร็ว มีอีกเร็ว
เลีย เลียขอพี่ขอ
พี่แชทครับโอนให้พี่ขอบด้วยครับโอนด้วยครับโอนด้วยครับ พี่ขอบอยู่บนมือหนูไหมอยู่ใช่ปะ
เลีย
โอนด้วยครับพี่ครับ
กี่รอบแล้วนะ
อ่ะหลุบโรงพยาบาลแล้วเอา โอนด้วยนะคะเชิญง่ำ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  วันนี้ทำ challenge ทั้งวันเลยนะคะพี่ครับ ง่ำง่ำง่ำ คุณหมอคะเดี๋ยวใส่บิลให้หนูนะคะ
อ่ะฮะ
เดจาเดจาวูเหรอ
เขาไปสะดุดสะดุดอ่อหอยทากข้างหน้า
บอกแล้ว ทำราคา วี ไอ พี ให้ผมดี
ใส่บิลที่หนูเลยครับ
นี่คุณเจคอบหรือทอมครูซเนี่ยเอรอสวอลโล
เขาดวงไม่ค่อยดีครับพี่ช่วงนี้สะดุดกับข้างหน้า
เออไม่เหมือนทอมครูซเลยอ่ะ เลย
เดี๋ยวถ้าเกิดหมอ หมอชาติจะเอารถนั้นบอกว่าให้
ชาวเรือเหลืองใช่ไหมเฮ้ยจริงป่ะพี่ชัดจริงป่ะ
มีตังค์อยู่สองมีตังค์อยู่สองพัน
หกสิบลูกแล้วนะหกสิบลูกแล้วนะ
แล้วก็ปลดล็อกแล้วก็ทิ้งไว้นั่น
ได้
หมีกลับมาเข้าเวรไปนะ
เดี๋ยวสักพักก็
ได้
เดี๋ยวก็มาหมดตัว
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ใส่บินหนูเลยครับใส่บินหนูเลยครับ
พี่พี่กลับพี่พี่กลับมาก่อนสี่โมงอยู่แล้ว
เฮ้ย แปดสิบลูก
ตายในบอล
พี่ดอนยี่สิบพี่เตยสามสิบ
เรียบร้อยครับ
ครับ
ไปในบอลคือ
แล้วก็พี่น็อตอีกสามสิบ
หายดีแล้วเรียกหมอนะ
หมอมีประตูหลังไหมครับประตูฉุกเฉิน
ได้ครับเชอ เปลี่ยน
หมอว่าเราต่อเวลา
เปลี่ยนชุดเลยครับเปลี่ยนชุดเลยครับแบบนี้เปลี่ยนชุดเลยครับ แต่จาจ้าเขาจะใส่ชุดไหนนะ ชุดไหนก็ได้หนูจะแต่งตัวหวานๆแล้วกัน เอ้ยร้อยเจ็ดลูกแล้วเหรอ จริงอะมามา อะฮัมอะฮัมอะฮัม หูฟังแดงเหรอหูฟังขาวก่อนได้ไหม หูฟังขาวก่อนได้ไหมเอา อืมอืม เอาหูฟังปลอมก่อนได้ไหม อ๋อเอาหูฟังพาดคอที่ร้านดีกว่า ถ้างั้น เหลืองใช่ไหมเหลืองใช่ไหม มาสีเหลืองก่อน เหลืองเข้มด้วยต้องเหลืองเข้มแป๊บนึงนะ สักครู่สักครู่สักครู่ นี่วะ ต้องเข้มกว่านี้อ่ะเหมือนต้องเข้มกว่านี้อ่ะ นี่เปล่าวะพี่ เหลืองก็สุดๆเลยใช่ไหม เหลืองสุดๆแบบสุดๆอ่า นี่ สุดไปไหม นี่ปะ นี่แหละ ชุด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  เหลืองอ่อยสมัยต่อยเหรอ ฮัชชึบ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 ฮัชชึบ อะฮัมอะฮัม เรือเหลืองเดี๋ยวเจอเรือชมพูปลอมหรอก โอ๊ย นี่ไงพี่จาจ้าใส่ชุด KS เปล่านั่น เอาชุดไหนดีนะ แป๊บหนึ่งจาจ้าเขาชอบเดินท่าทอมบอยเหมือนหนูสักครู่สักครู่ จาจ้าจะไม่แต่งตัวโป๊ด้วย เขาเป็นสไตล์เดียวกับหนู อืม ทำเสียงจาจ้ายังไงนะมุกกิ้ว มุกกิ้ว มุกกิ้วยังไงนะมุกกิ้ว พี่ขอแป๊บนึงเดี๋ยวหนูกลับไปแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคหนูขอสองนาที แป๊บนึงนะลง ห้องปิ๊บ เสียงน้ำแหลมนะ <coughs> โอ้ยทำไม่ได้อ่ะ มุกกิ้ว นั่น ไม่เป็นไรหรอกเราเป็นจ้าจ้าปลอมก็ได้เอา อืม อันไหนอ่ะ อันนี้เหรอ อันนี้ได้หรือเปล่า กางเกงเหลือง กางเกงเหลือง ไม่มี เออเอาแล้วแต่เลย อ่ะกางเกงดำแล้วกันนะ เกงขาสั้นสีเหลืองเออหนูพยายามหาสีเหลืองทำไมไม่มีวะ นี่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 หนูจะหูฟังละแป๊บนึง แป๊บนึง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  เออเออเอ้ยนั่น กำไรเหรอ เอาไปเอา เอาแบบเอาแบบนี้พอไหมพี่ เอาแบบนี้เอาแบบนี้พอไหม แว่นด้วยเหรอ หนึ่งพันเลยนะ หนึ่งพันเลยเอาไม่เป็นไรเอาเพื่อกาชาเอา ไม่เป็นไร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  หนึ่งพันไงหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพันเอา มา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  แว่นอยู่มุมไหนวะ หาก่อนอันนี้เปล่า หนูก็พี่ขอบรอนานอ่ะไม่ใช่หรอกแว่นจาจ้าใส่แบบไหนอ่ะ จาจ้าใส่แว่นอันไหนอ่ะ โอเค นี่ปะ แว่นจาจ้า ไม่เอาเปลี่ยนชื่อก่อน แว่น แอล อี ดี ถ้าเขียนแบบจาจ้าเดี๋ยวหมด challenge แล้วคนจะงงว่าทำไมมันมีชื่อแว่นจาจ้า ว้าว มา พี่ครับ โอนเข้ามาเลยครับ โอนเข้ามาเลยครับเธอ โอนเข้ามาเลยครับเธอ โอนเข้ามาเลยครับพี่ครับ <coughs> โอนเข้ามาเลยครับเธอ โอนเข้ามาเลยครับเธอ หมูกิ้ว ข้าเดินด้วยใช่ไหม เดินโยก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  ฮึบ เฮ้ ฮึบ จะซ่า KS เว้ยฮึบ อยู่ไหนถามกันอยู่ไหน อยู่ไหนครับเชอ อยู่ไหนครับเชอ
Admin Center
โอเคครับ มาพี่พี่แชทครับ พี่แชท โอนโอนให้หนูแล้ว แล้วก็ใครมี challenge อยากให้ทำอะไรกับพี่ขอบอีกบอกได้อีกนะครับ สามารถโอนให้พี่ขอบได้เลยหรือโอนให้หนูก็ได้ อันนี้แล้วแต่พี่สะดวกเลยครับ แต่ช่วยกันโอนพี่ขอบก็ได้นะครับ ถ้าเป็น challenge อื่น แต่ challenge จ้าจ้านี่คือ
มีมันมีโอกาสที่จะ ชูมือดิ ไปไหนมา เออไป ไปรถมา ไปเปลี่ยนสีผมอะไรเนี่ย เอ้า เดี๋ยว ลงรถดิ ไหนลงมา ไหนลงรถดิ
ไม่ลง
ไหนลองลงรถดิ อยากเห็น
หนูรู้พี่จะหนีหนู
ไม่หนีสัญญาว่าไม่หนี
ถ้าหนีพี่ไม่ได้ challenge นะ
แล้วแต่งตัวอะไรเนี่ย ไอลีอา
กระโดดกอดไม่ได้ว่ะเซ็งจังเลยครับเอ้ย
คือร่อน
กระเป๋าอะไร
ไม่ต้อง
กระเป๋าอะไร
สองเก้าห้า
อ่ะเอาไว้กินนะ
ละเอียดซะด้วย
นั่น หมูกิ้ว
ใครเขาสรรหาวะ ออกดิ
หมูกิ้ว
นี่เขาสรรหาให้มัน ตอนแรกไม่เอะใจนะ ตอนแรกก็เออก็แค่เปลี่ยนสีผมมาแกล้ง แม่งเอ้ย
หูฟังหนูก็มีนะคะ ไปเร็ว พี่หนูตลกอ่ะ เอาดิ ไอ้นี่จกไม่ได้อ่ะ
ข้างบนข้างบนชั้นสองชั้น
ไม่เอาเดี๋ยวพี่ขอบทิ้งหนู
ไอ้ที
ไม่พี่
โอ้ยพี่ไม่ทิ้งเลย ไม่เห็นพี่เป็นคนอย่างนั้นวะ
อ่ะแล้วแต่นะ
เออ
ตำรวจมีสตพี่ขอบทิ้งหนู
ขึ้นขึ้นจกซ้ำเฉยอีกคนนึงอ่ะ
งับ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 ใช่ไหม
จะจะบินได้อยู่แล้วเนี่ย
ตีคู่มายิงล้อเฉยเลยอ่ะเกิน
ก็ต้องไปขึ้นซุปเปอร์คาร์แล้วหรือเปล่าคุณจาคอบ
โอ้ซุปเปอร์คาร์ก็ไม่รอด ตีคู่ซุปเปอร์คาร์มายิงล้อเลย
เอ้าไอ้จ้าไปอยู่แก๊งนั้นแล้วเหรอ มุกิ้วด้วย เดี๋ยวขึ้นรถครับจะเวลา
งับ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 แขนพี่ขอบอร่อยจังเลย
คนล้มอย่าซ้ำคนล้มอย่าซ้ำคนล้มอย่าซ้ำออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อนออกไป
นั่นนั่น
คนล้มอย่า ซ้ำออกไปก่อนออกไปก่อน
พี่เป็นใจรักเหรอเอาดีเอาใจรักอีกเหรอ เอาดีเอาเอาให้เรือให้เรือเหลืองเขาสักนิดนึงให้เรือเหลืองเขาเขาสักสักชั่วโมงสองชั่วโมงไปเอา ชั่วโมงนึงจะนานปะวะอยู่กับพี่ขอบนานได้ปะวะ งับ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  จ้าครับ แท้รถแท้รถแท้หัวแท้หัว ห้องปิ๊บ คนละครั้งเหรอครั้งละชั่วโมงเหรอ แท้รถแท้รถแท้รถห้องปิ๊บ ฮะ
จูหลุดเลยอ่ะจูหลุดปะวะ
ไม่หลุด เขาเอาคันเมื่อกี้อะไรอ่ะพี่ มาเซหรือเปล่าใช่ไหมพี่แชท จ้าจ้าหรือ sound effect วะนี่
ทำไมปลายไม่มาเลยอ่ะ
เออหรือว่าหรือว่าหลุดหรือเปล่าพี่จูน
ก็เพิ่งซ่อมนะก่อนมา
อ๋อหนูขับไปชนนี่หว่าลืม
ไม่แต่คือตอนจบปูนพี่เพิ่งซ่อมเลยตอนที่เรารอเราลงซ่อมเลย
หมูกิ้ว
ไอหมูกิ้วมันแปลว่าอะไร
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ
จ้าครับ อย่าลืมกินข้าวนะ
มันไม่เคยพูดแบบนี้กับพี่
ต้องพูดยังไงล่ะ
ไม่เคยไม่เคยเขาไม่พูดอะไรเลยเขาไม่เขาไม่มา
เอาดี
เขาไม่มาอะไรอย่างนี้เลย
เอาแชทไม่แชทบีบหนูเงี้ยเอา
ไม่บี
ต้องเรียกไอ้ขอบเหรอไอ้ขอบเงี้ย
ไอ้ขอบนั่นคือใจรักเรียก
อ๋อ ใจรัก
มั่วเดี๋ยวอย่าเอามาปนกันโอ้ยบีบปนกันเฉยเลยอ่ะ
เออเนี่ยบีบอะไรหนูกันเนี่ย
แล้วทำไมไม่จะอาถามว่าทำไมไม่โคบเป็นทำไมไม่เป็น cover เป็นไอ้ใจรักทำไม cover มาเป็น
คิดถึงคิดถึงคิดถึงใจรักอะครับเธอ โทษทีครับเรือเหลืองเยอะไปหน่อยตรงเนี้ย งำงำงำไอ้บื้อ
รู้ละเอียดด้วย
ผมเด็กบึงนาครับอยู่ KKTown บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆแต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา